Happy birthday to you. To you.
งานวันเกิดหนูน้อยครบ1 ขวบค่ะ
แจกของขวัญนะคะ
มีคนให้ของขวัญด้วยนะคะ ได้มาเป็นจี้หยกค่ะ มาวันเกิดเขาแต่กลับได้ของขวัญจากเจ้าของวันเกิดนะคะ งานนี้ มางานวันเกิดครบ1 ขวบ งานเขาเริ่มทุ่มหนึ่งเรามาก่อนนะคะ นี่ค่ะ โอ้โอ มีเด็กแอบกินขนมเค้กนะคะ งานเขายังไม่เริ่มเลย สงสัยจะหิวใช่ไหมล่ะ นี่กินยันอร่อยเลย นี่ค่ะ นี่ หิวใช่ไหม
มาในงานนะคะ ก็จะมี อันนี้ลาบหมูน่ากินมาก น้ำจิ้ม อันนี้ก็คือขาหมูยูนาน กุ้งลายเสือ ปลา ไก่ดำนะคะ 红烧牛肉 นี่ ต้มตำ ตำปู